ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืด 5 สายพันธุ์นะคะ เฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา นายวีระชัย นาคมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เปิดโครงการจภ.2 ร่วมใจปล่อยพันธุ์ปลา รักษาระบบนิเวศ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม โดยมีผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 2 พร้อมผู้อำนวยการ หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี โดยผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้กล่าวว่า สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา และเพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยการเพิ่มจำนวนประชากรสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ ให้กลับคืนสู่ความอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง รวมทั้งเป็นการปลูกจิตสำนึกค่ะในการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำในแม่น้ำ พร้อมช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวทางน้ำของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกทางหนึ่ง โดยสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 2 ได้บูรณาการความร่วมมือจัดกิจกรรมปล่อยปลาน้ำจืดประกอบด้วย พันธุ์ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนทอง ปลายี่สกเทศ ปลาแก้มช้ำ และปลาแกง รวม 99,999 ตัว เพื่ออนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ ตลอดจนเป็นการอนุรักษ์แม่น้ำลำคลอง เพื่อใช้เป็นทางสัญจรและส่งเสริมการท่องเที่ยวทางน้ำของจังหวัดไว้ให้กับลูกหลานสืบไปค่ะ